ขอเชิญท่านผู้ใจบุญผู้ปกครองศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาพรานทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าการศึกษาเพื่อจัดซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาพรานในวันที่ สิบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านนาพราน ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีกำหนดการดังนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านนาพราน และคณะศิษย์เก่า ร่วมจัดตั้งขบวน แห่ต้นผ้าป่าที่บ้านนาพราน หมู่ที่ ห้า โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านนาพราน โดยรถแห่โชคถนอมซาวด์ออดิโอซิสเต็ม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีร่วมกันตั้งกองผ้าป่าณโรงเรียนบ้านนาพราน เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีพิธีทอดผ้าป่าและรับประทานอาหารร่วมกัน ประธานฝ่ายสงฆ์พระสุวรรณวราสโย เจ้าอาวาสวัดนาพรานสามัคคีธรรม บ้านนาเหนือ ประธานฝ่ายฆราวาสนายลำพูนศรีหวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านบ้านนาพรานทุกครอบครัวสำหรับท่านผู้ใจบุญ ผู้ปกครองศิษย์เก่าท่านใดที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคทางออนไลน์ผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี รายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านนาพราน เลขที่บัญชี หกศูนย์สอง ศูนย์สองหก หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า เพียงสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ e-Donation สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียนบ้านนาพราน โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง จึงขออนุโมทนาบอกบุญมายังท่านผู้ใจบุญผู้ปกครองศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาพรานทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าการศึกษาเพื่อจัดซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาพรานณโรงเรียนบ้านนาพรานตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกในวันที่ สิบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้หิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสีลายกางเกงยีนลีวาย